สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนอีเวนต์หรือเทศกาลใหม่ของเกมพืช vs brianrot นะครับ อือฮึไอ้นี่ก็จะเป็นเอ่อ เควสประจำวันส่วน อือฮึไอ้พวกนี้ต้องเอามาเติม แล้วก็จะมีอีกอันนึง เดี๋ยวค่อยไปอธิบาย น่าจะต้องรอ จะรอได้นานแค่ไหน จะรอได้หรือเปล่า รอได้บ่ เอ้ย คาปูชิโน่ เฮ้ย เอา เอ้ย เอา เอามันตายก่อน แมว แมว รอดู เอ้ย นี่ไง เอาเลย สาม สอง หนึ่ง เปิดมหากาพย์มันยังไม่ตาย เออ น่าจะตายแล้ว โอเค ปิด แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่ง นี่ ได้อันนี้มาแล้ว มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ที่ชื่อของมัน ชื่อว่า ยังเอ่ย บอนบัตโต บันดิโตหรือเปล่า อืม จุ๊บ ได้แน่มันอะ ปิดได้เลย แล้วก็ต่อไปก็ต้อง รอ เอ่อ ไอตัว มาเลนี่นะ คาปูชิโน่ ใช่ไหม แล้วก็ อันนั้น เอ่อ อุด อุดตู้ อุดตู้เย็นอะ ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเรียกว่าอะไร อืม น่าจะต้องวาร์ปไปก่อนไหม เออ วาร์ปไปก่อน โอเค แล้วตอนนี้ก็เอามาวางได้เลย เอามาวางปุ๊บ แล้วก็ใครเข้าตามมา อือฮะ เหลือแค่ตัวนี้กับตัวนี้ แค่ต้องรอ ถามก่อนว่าจะรอได้นานแค่ไหน หมายถึงผมเนี่ย อืม แล้วตัวนี้ต่อยไปต่อยไปต่อยไป ไม่เป็นไร รอให้พืชผมมันไปต่อยเอง ต่อไป ก็รอ อือฮึ เริ่มเวลาการรอได้ด้วยการ โอ้โห มันตกใส่หน้า โอเค ตอนนี้ไอตัวมิติกมาแล้ว ก็เก็บไปเลย เฮ้ย นี่ไง ไอตัวนี้ก็มา เยี่ยมยอด Legendary มาพร้อมกันเลย เรียบร้อย โอเค ไปเติมกัน บาลารินี่คาปูชิน่ะ ตื่น แล้วก็ฟิโกคาเมโล โอเค เรียบร้อย ได้อันนี้ไปแล้ว ได้ถังน้ำเงิน เอ่อ แตงโม ปืน แล้วก็การ์ด สมการ์ดไป จำชื่อไม่ได้ มา ทั่วไป ทั่วไป เอ่อ แมว ทั่วไป แปลก มันไม่ได้ใช้ ไปคุ้ม เอาไป ตอนนี้ก็เหลือ นี่ อันนี้การ์ดผมมีแต่อันเรๆดีดีเอ้ย what what is that มันน่าจะดีหมดแล้วนะ เออ การ์ดผมมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ก็มีแต่ดีๆ ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรเนี่ย สองอันแล้วเนี่ย อืม แล้วอะไรอะไร ใครไปตี อืม ไม่น่าต้องสลับการ์ด ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอเค เยี่ยมยอด อันนี้ ไม่แน่ใจแต่มัน แต่มันไม่ ไม่ใช่ระดับที่มันจะดีอะ แต่หน้าตามันก็ดูดีนะ จะเอาอะไรไหม ไม่เอาเลยก่อน ให้มันอยู่ไปนั้น มันผลิต หนึ่งหมื่นห้าตัว หมายความว่ามันผลิตห้าหมื่น โอเค ส่วนอันนี้เทศกาล มันมีอยู่สองอันในเทศกาลนี้ ฮะ มันต้องกิจกรรมไม่ใช่เหรอ เออ เมื่อกี้ พูดผิด มัน ถ้าเราทำให้มันครบถึงยี่สิบอัน มันจะได้อันนี้ ซึ่ง เอ่อ มันหายาก ไป ความเร็ว โอเค เมื่อกี้มันบอกว่า ดีมาก เอ่อ มาพบฉัน คือเมื่อกี้ข้าบอมมินี่นิกุซี่นี่ไปแล้วใช่ไหม เอ้าทำไมมันไม่เข้า เออ นี่เข้าละ นี่ไง มันก็เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ มันหายากมาก เมื่อกี้ กี่ กี่อะไรก็ไม่ กี่นาที ไม่รู้ แต่ต่อไปเราจะต้องหาบอมบ์ดีโลโคโคดิโลที่ยากกว่า สรุปนะครับ เอาแค่นี้แหละ มันหาไม่เจอจริงๆนะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย